โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cat Fantasy by Bonfire Gathering อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงงานออฟไลน์ครั้งแรกของในส่วนของทางเกมนี้นะครับ เออ เป็นไง จัดขึ้นครั้งแรกนะครับ ที่ในส่วนของ เอ เอส eSport Studio สามย่านมิตรทาวน์ชั้นสองนะครับ เวลาก็คือบ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ถ้าใครสะดวกไปก็สามารถไปได้นะครับ นี่เลย อยู่ใกล้ๆกับ เอ่อ สวนลุมใช่ไหม นี่ สวนลุมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาอีกนิดนึงนะครับ เออ น่าจะนั่งรถไฟฟ้ามาได้ไหม ใช่ไหม เอ็ม อาร์ ที พวกเนี้ยนะครับ อืม รถไฟใต้ดิน เออ ผมก็ไม่เคยไปหรอก <laughs> แล้วก็มันกลับดึกด้วยนะ สำหรับส่วนตัวผมอะ ถ้าแบบเกิน สี่โมง ห้าโมงเงี้ย ผมไม่อยากจะไปไหนแล้ว เออ นะครับ มัน มันลำบากอะ ขี้เกียจเดินทางตอนกลางคืน เออ นะครับ ก็ไกลด้วยนะ ไกลก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็กลับ โอ้โห กว่าจะเลิกงานก็ทุ่มหนึ่งอะเนาะ อ่า โอเค ก็ถ้าใครสะดวกไปก็ ก็ไปได้นะครับ สำหรับตรงส่วนนี้เนาะ เอ่อ รายละเอียดนะครับ ลงทะเบียนตรงนี้นะ แล้วก็มีการแข่งขันเนาะ สิบหก คนแรกเท่านั้นนะครับ ไม่รู้เต็มไปหรือยังนะครับ ถ้าใครลงทะเบียนได้ก็ ก็เดี๋ยวผมเชียร์เลยนะ ไม่รู้ไอ้ปอนหรือเปล่า ไอ้ ไอ้ปอนเซิร์ฟหนึ่งไปหรือเปล่า <laughs> เออ แล้วก็การแข่งขันเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะจัด preset ไว้ให้เราเนาะ พวกอุปกรณ์ พวกในส่วนของตัวละครอ่ะ เราก็เอาอุปกรณ์เนี่ยไปใส่นะครับ เออ อาจจะไม่ได้แบบเป็นเซตที่แบบ perfect ที่สุดเนาะ เออ นะครับ แล้วก็ใส่ๆไปเถอะแล้วกันนะครับ เน้นแบบว่าเน้นตัวละครเนี่ย ผมว่าอัญญะน่าจะแข่งนะ เออ อัญญะเนาะ อีนาเป็ดไหม <laughs> เอาอีนาเป็ดไปแข่งไหม เออ โชว์ซะหน่อยอีนาเป็ดแล้วอะ นะครับ ใครที่เป็นสาวกน้องอีนาเป็ดก็อย่าลืมนะครับ เอาไปใช้ด้วยนะ แต่ว่าผมว่าน่าจะโดนตัวตีหมู่แรงๆตีร่วงแน่นอน เพราะว่าถ้าจะเอาอีนาเป็ดเนี่ยต้อง ต้องดูด้วยนะว่ามันกี่ดาวเนาะ แล้วก็ถ้าเขามีตัวของไอตัวของเซกิอะ เซกิดีกว่าเนาะ อืม ก็ ก็ต้องรอดูแล้วกันเนาะ ไอเซกินี่มันคือแบบถ้าหกดาวนี่เอาเซกิไว้ก่อนเลย แล้วก็หยิบอัญญามาตัวหนึ่ง damage ก็แล้วแต่ละ เรามีสองแล้วก็ ก็เราก็หวดแล้วเนาะ อย่าลืมน้องฝนนะ <laughs> เออ น้องฝนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน โอเค มาดูรายละเอียดลงทะเบียนแล้วกัน บ่ายโมงนะครับ ถึงบ่ายสองเนาะ เป็นการลงทะเบียนเข้าร่วมงานนะ สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ หรือว่าลงทะเบียนตอนที่ไปงานก็ได้นะครับ เตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ หรือว่าเอกสารที่แบบ เออ ใบขับขี่อะไรพวกนี้เนาะ เออ ที่มันแบบเป็นเอกสารน่ะนะครับ เอาบัตรประชาชนดีกว่า ง่ายสุดแล้วเนาะ อืม นะครับ แล้วก็ตอนบ่ายสองห้านาทีถึงบ่ายสองสิบนาทีนะครับ พบกับพี่โอ๊ตปราโมทย์นะ เออ ใครที่อยากพบกับพี่โอ๊ตปราโมทย์ตัวเป็นๆเนี่ยก็ไปได้นะครับ แต่ว่าห้านาทีเองเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง <laughs> เออ นะครับ แล้วก็มีการประกาศโรดแมปด้วยนะครับ สำหรับในส่วนของตัวเกมเนาะ ผมว่า เซิร์ฟนอกเนี่ยเขามีประกาศ roadmap เป็นยังไงนะครับ เนี่ย พวกแบบ ประจำเดือนอะไม่รู้ว่าของเราเนี่ยจะประกาศแบบเฮ้ยสามเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็พอประกาศแบบเป็นเดือนเดือนไปเลย นะนี่ ของเราก็มีแล้วนะไอเนี้ยไอเนี้ยมีเข้ามาแล้วแล้วก็ มันมีกิจกรรมใหม่เนาะที่มันแบบกดกดฟรีอ่ะแล้วก็เสียเสียเพชรชมพูแล้วก็กดฟรีไปเรื่อยก็เสียเพชรชมพูอ่ะเออ ก็ถือว่ากิจกรรมที่คุ้มนะแล้วก็เสียเพชรชมพูแค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับ เห็นปะ roadmap ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของเราจะเป็นยังไงเนาะ โอเคนะครับ ในส่วนของพบกับพี่โอ๊ตเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม พบกับพี่โอ๊ตเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับมันก็จะมีการแข่งขันนะครับอืมสิบหกคนเท่านั้นนะอันนี้คือรอบสิบหกทีมนะครับรอบที่หนึ่งเนาะแล้วก็มีการจับ Lucky Draw นะครับครั้งที่หนึ่งก็คือแบบแข่งเสร็จจับรางวัลแล้วก็แข่งเสร็จนะครับรอบแปดทีมใช่ไหมสิบหก แปดใช่ไหม อ่าแล้วก็ มาทายคำถามนะครับแล้วก็เป็นจับรางวัลเนาะแล้วก็รอบรอบรองนะสี่ทีม แล้วก็รอบ final ก็คือสองทีมก็คือแบบ หนึ่งหนึ่งอ่ะเออนะครับรอบชิงอ่ะนะครับแล้วก็มอบพิธีนะครับพิธีมอบรางวัลเนี่ยก็จบตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็ลงทะเบียนหน้างานเนี่ยหรือว่าลงทะเบียนเนี่ยก่อนสิบแปดนะครับจุดศูนย์ศูนย์นก็คือก่อนหกโมงนะครับเพื่อที่จะมีการแบบเออมอบรางวัลรางวัลอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ไอเทมนะครับจะได้รับ การ์ดลายซิลเวตนะครับหรือว่ามิกะนะครับหนึ่งหนึ่งชิ้นนะครับแบบคะลายเนาะก็ค้าๆกันไปนะครับคนที่ที่ไปร่วมงานเนาะอยากได้นะ <laughs> อยากได้อยู่นะเออแต่ไม่ได้ไปอะเสียดาย ผมยังไม่เคยได้พวกนี้เลยเนี่ยไอ้พวก figure หรืออะไรพวกเนี้ยผมยังไม่เคยได้เลยพวก standee อ่ะ ไม่รู้เขาจะให้ผมหรือเปล่า โดยไอเทมเนี่ยประกอบไปด้วยนะครับ ตั๋วอธิษฐาน เอส อาร์ อ่าได้ เอส อาร์ มาหนึ่งตัวนะครับ คอเสริมสมรรถนะห้าสิบอันนะครับ แล้วก็ ที่รีรีคอมพาโทรีคอมโพสเหรอ ที่รีไฟหรือเปล่า Energy Pathos นะครับอาหารหูยได้ถึงยี่สิบเลยนะ สามารถเติมไอเทมโค้ดดังกล่าวได้หนึ่งเอ้ยเป็นโค้ดนี่หว่ามีใครไม่เอาให้ผมได้นะ ใครที่แบบว่า ไปแล้วแบบ ไม่ได้เล่นเกมเนี้ยนะครับ <laughs> อยากได้อะ ไอเทมดังกล่าวนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ หากไอเทม การ์ดหมดเนี่ย ท่านจะรับไอเทมโค้ดที่เป็นไอเทมเซตเดียวกันแทนนะครับต้องนำบัตรประชาชนนะครับ หรือเอกสารที่ออกโดยราชการที่มีรูปถ่ายนะครับ ของผู้เข้าร่วมงานเพื่อใช้ในการลงทะเบียนนะครับ ของขวัญพิเศษสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ walk in เนาะก็คือเราสามารถไปลงทะเบียนหน้างานได้นะครับ ก็มีของขวัญพิเศษนะครับ อ่าต้องเข้าเงื่อนไขต่อไปนี้ก็คือโดยของขวัญเนี่ยพิเศษดังกล่าวก็คือมีจำนวนจำกัดนะครับ ผู้ลงทะเบียนออนไลน์ล่วงหน้า สี่สิบ ท่านแรกนะครับอ๋อลงทะเบียนออนไลน์เนี่ย สี่สิบ คนแรกนะครับ อ่าก็ต้องกรอกแบบฟอร์มนะครับใน Google Form นะแล้วก็ เออเนี่ยเข้าลิงก์นี้นะครับ ปึ๊บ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  อ่า อ๋อวันที่นี้นะ ก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเนาะ จำเป็นต้องล็อกอินด้วย Gmail นะครับ แล้วก็กรอกให้ข้อมูลให้ครบถ้วนนะ แล้วอัปโหลดรูปภาพนี้นะครับ อ่ะ ก็อย่าไปตัดนะครับ ให้เราแบบแคปมาทั้งจอนี้เลยเนาะ ก็ต้องติด ยู ไอ ดี มาด้วย แล้วก็ เอ่อ ตัวของเราด้วยนะครับ ประกาศรายชื่อนะครับ คนลงทะเบียนออนไลน์ สี่สิบ ท่านแรกเนี่ย ในวันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ ผ่านช่องทาง Facebook นะครับ ของเกมนะครับ แล้วก็ผ่าน Discord ด้วยนะครับ อ่า หน้างานก็คือตรงนี้เหมือนกันนะครับ เปิดเกม Cat Fantasy นะครับ จากบัญชีคุณโดยมี ยู ไอ ดี อ่ะ ก็ ก็เอาโทรศัพท์ไปเปิดเกมเลยนะ ที่มีเกมนะครับ ที่มี ไอ ดี ของเราเนาะ อืม แล้วก็ต้อง ต้องให้มันตรงกันนะ ไม่ใช่แบบ เอ้ย เราเอา ไอ ดี เพื่อนไป แต่เวลาพอไปจริงเนี่ย เราเอา ไอ ดี เราไปโชว์เนี่ย ไม่ใช่นะครับ ต้องเอา ไอ ดี เดียวกันเนาะ Walk in ยี่สิบ ท่านแรกนะครับ อ่ะ ก็น่าจะได้ของรางวัลนิดหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็มีนะครับ โอ้โห มีเข็มกลัดพวกนี้ด้วยนะ มี standee นะครับ มันค้า ค้ากันนะครับ แบบเนี้ย แล้วก็ item card นะครับ แล้วก็มีเหรียญสำหรับหยอดตู้กาชาปองหน้างาน เอ้ย มีหยอดตู้กาชาปองหน้างานด้วย มีหูแมวด้วย <laughs> ใครใส่หูแมวไหม เออ อันนี้เป็นเอ็กโคตัวเก่า ใช่ไหม เอ็กโคไหม ตัวเก่า อันนี้เป็นอสุระนะครับ มหาศึกคนชนเหมียวนะครับ อืม อ่ะ ก็งานแข่งนะครับ ประมาณนี้เลยเนี่ย ได้ของนะครับ มีถ้วยรางวัลด้วยนะ โอ้โห อยากได้ยังไงถ้วยรางวัล แต่ว่าน่าจะสู้เขาไม่ค่อยได้หรอก เออ แล้วก็มีหมอนนะครับ หมอนข้างนะ เออ พร้อมปลอกหมอนลายซีเวต <laughs> อันนี้คือพร้อมถอดคืออะไรอ่ะ เออ อ๋อ ถอด ถอดปลอกหมอนได้นะครับ อืม โปรไฟล์เคลื่อนไหวนะครับ แล้วกรอบพิเศษนะ หูย ใครที่แบบไปร่วมงานอันดับหนึ่งเนี่ย มีกรอบนี้ใส่นะ สวยเลยนั่นแหละ คาโทพิเศษสูงสุดหมื่นเม็ดเลยนะ อื้อหือ ขายฟรีไปเลยครับ ยังไงมันก็เท่าเทียมหมดแล้วเนาะ มันอยู่ที่ฝีมือของเราอะนะครับ เนี่ยจำกัดจำนวน สิบหก คนแรกนะครับ ที่ลงทะเบียนนะครับ โดยพิจารณาตามลำดับที่ลงนะครับ อืม ลงทะเบียนก็ตามนี้แหละ เหมือนกันอะ เหมือนกับที่เราลงทะเบียนอะ อ่ะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้เนาะ อุ้ย น่าสนใจนะครับ น่าสนใจตรงที่แบบของรางวัลตรงนี้แหละ ไฮไลท์รางวัลเนี่ยแหละ อยากได้นะ <laughs> แต่ผมไม่ได้ไป เออ เสียดายอยู่ ไกลไปหน่อยเอง เออ ถ้าเป็นแบบแฟชั่นไอแลนด์อย่างเงี้ย เออ น่าจะไปได้อยู่ แต่นี่เป็น โห มันไกลเกินอ่ะ ไกลจากบ้านผมแบบ ไกลมากอ่ะ อืม ประมาณนี้เนาะ โอเค ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ ถ้าใครไปก็ขอให้ร่วมงานให้สนุกนะครับผมเนาะ ไปเจอเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมแมวด้วยกันนะครับผมเนาะ โอเค มาด้วยกันนะครับ ถ้าใครไปก็ไปขิงได้นะ เออ มีคอสเพลย์ไปด้วยหรือเปล่า เออ น่าจะมีคอสเพลย์ด้วยนะ นะ เหล่าอินฟูนะครับ อืม สาวๆคอสเพลย์สุดน่ารักนี่ไง เออ ไปดูคอสเพลย์ดีกว่าเนาะ พี่อ้วนไม่ต้องไปดูหรอก <laughs> ดูตอนสาวคอสเพลย์ดีกว่า น่ารักดีนะครับ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ